สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวชำเหนือ Channel ทุกคนมื้อนี้นะอ่าฝนตกหนักหนักเนาะเริ่มซาลงเดี๋ยวนี้เนาะห่างกันเดี๋ยวนี้เลยทุกคนแต่ว่าก็ยังฝนอยู่ซึ่งมื้อนี้เราก็สิพาทุกคนไปอัปเดตเบิ่งน้ำเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าฝนตกมาสองสามมื้อแล้วหน้าน้องตุ๊กก็ท่วมเลยทุกคนหน้าน้ำท่วมแล้วทุกคนมื้อนี้ก็ไฟดับ ก็มีหลายบ้านที่แบบว่าอ่าอัปเดตลงเฟซเนาะว่าน้ำท่วมได้แล้วเนาะคือทางนาลิ่วนาทองเนาะแล้วก็ทางน้ำห้างเนาะทุกคนก็เลยมีการแบบเอ่อเอากระสอบทรายมาเซอแล้วเนาะทุกคนเนาะ
น้ำทางรถนะเขา
อ๋อน้ำท่วมเองเหรอปัจจัย
เอออันจูนนะ รอเลื่อนเขานั่นเขาก็เอารถฟันมาดู
อู้ทุกคนน้ำท่วมแห้งเนาะทุกคนเนาะฝนมาหลายมื้อแล้วเด้ทุกคนเดี๋ยวลงตุกก็สิออกไปอัปเดตสถานการณ์มึงก่อนเนาะทุกคนสถานการณ์ชำเหนือเดี๋ยวนี้คือไฟดับเด้อทุกคนเด้ออ่ารถติดบักหลายๆแท้เดี๋ยวปิ้นกองให้เบิ่งกันเด้อทุกคนป้าทุกคนคือมันรถติดหลายแท้มีหอนรถดับเพลิงเหรอดูดน้ำที่สงสัยน่าจะดูดน้ำเนาะทุกคนเนาะฝนตกดิฮักก็เริ่มซามื้อนี้แหละทุกคนเขาว่าน้ำน้ำเริ่มท่วมแล้วเนาะเดี๋ยวเฮาย่างพากันย่างอัปเดตสถานการณ์ไปนำกันเนาะทุกคนเนาะนี่คนมักหลายเบิ่งนี่น่าจะเริ่มท่วมแล้วเนาะทุกคนเนาะน้ำขึ้นสูงแห้งฝนตกหลายมื้อฟ้าเอ้ยฝนเอ้ยหยุดซะเด้อสิบ่มีข้าวกินละเด้อน้ำก็ท่วมหน้าเนาะทุกคนเนาะอัปเดตสถานการณ์มื้อนี้วันที่เท่าไหร่แม่
มันจังหวะเราก็มีเธอเลยที่ใช่กับเขา
มื้อนี้วันที่ยี่สิบสองเนี่ยทุกคนเด้อยี่สิบสอง ยี่สิบสองเดือนเก่าป้าปีนี้คือฝนหลายแฮงเลยทุกคนเด้ออย่า
ไปส่งเขาไปส่งหัก
ไปเบิ่งน้ำท่วมก่อนอัปเดตสถานการณ์ <laughs> ติดเกาะติดเกาะสถานการณ์น้ำท่วมเนาะทุกคนเนาะคือเห็นอันอ่าน้องเขาเอาลงเนาะทุกคนน้องแน่หมู่แน่เนาะอยู่อันนาริวหั่นเนาะน้ำท่วมป้าน้ำท่วมแล้วนี่นี่ฮอดทางแล้วนะทุกคน
ก็ที่น้ำยังท่วมหัวก็พี่
ปีปีก่อนๆคือแถวนี้ท่วมมันเลยเลยทุกคนแต่ว่าบ่ฮู้ว่าปีนี้จะเฮงหายปานใดเนาะทุกคนเนาะหลายบ่อนก็เจอน้ำท่วมหลายแล้วเนาะทุกคนเส้นแข็งลงน้ำท่าอยู่หรือว่าทางไทยทางเลยเนาะคือคนเพราะว่าฝนตกหนักหลายหลายนี่อันนี้ก็คือเริ่มสูบน้ำออกเพราะน้ำท่วมเฮือนอยู่ต่ำเนาะ โอ้โหโอ้โห ถ้าจิไปได้อยู่อะแม่ คนหลายขนาดปานบุญแต่ว่าน้ำท่วมเนี่ยไผก็มาสังเกตการณ์เนี่ยเนาะน้ำท่วมเนาะ
อ๋อเป็นบางเลย
อันนี้ก็ท่วมแล้วเนาะทุกคนเริ่มท่วมละ อ่าซับเหนือน้ำท่วมเลยทุกคน เป็นวังน้ำเลย นี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้คืออ่าสัญญาณโทรศัพท์ก็บ่ค่อยได้ปานใดเด้อทุกคนไฟฟ้าก็บ่มีเด้อทุกคน ไฟฟ้าก็ตัดเพราะว่ามันท่วมหลายบาทแล้วเนาะ คนก็ว่าเบิ่งสถานการณ์น้ำท่วม สังเกตการณ์ โอ้ไปได้บ่แม่ท่วมหลายปานนี้ เออเอออย่าโลภนะ เอา
โอ้ตายทั่วเม็ด
กาประสบภัยน้ำท่วมเลยทุกคน เออขึ้นมาขึ้นมา ทางนี้คือไปบ่ได้เลยแล้วทุกคนน้ำท่วม นี่ทุกคนน้ำเพียงนี้นะ มึงไงพูดหวนขาส่งหวน ทางนี้เส้นนี้คือท่วมหมดเลยทุกคนจนหัวไฟแดงหมดเลย แต่ระวังขุมนะเด้อ รถก็คือเตเตเฟือจ้าจม เส้นนี้คือไปบ่ได้เลยละเด้อทุกคนเนอะ แม่ขึ้นคู่ทั้งนี้แม่นึงลงขุมมาเลยกระดุบนึงเลย โอ้เลิกเลิกอ่ะเฟี้ยงเฟี้ยงนะแขง คันยังฝนต่ออีกคือจิแม่น น้ำจะขึ้นสูงกว่านี้เนาะทุกคนเนาะ เพื่อนแถวเกิดน้ำซ้ำก็เพิ่นก็เริ่มเก็บเครื่องเนาะทุกคน เก็บเครื่องไว้ แต่นี่มาฮอนนี้มันน้ำบ่สูงปานเด้อแต่ว่าแถวเส้นนี้คือท่วมแล้วทุกคน แต่เฮือนน้องตุ๊กคือยังยังสูงอยู่ เดี๋ยวเราไปอัปเดตน้ำซ้ำเนาะเป็นอะไรนะทุกคนพูดแต่ว่าเส้นนั้นไฟแดง ไฟแดงอันชำเหนือคือท่วมหมดแล้วเด้อทุกคนเด้อน้ำเย็นค่ะป้าเธอทุกคนอู้น่าเป็นห่วงในสถานการณ์เดี๋ยวนี้น้ำท่วมเด้อทุกคน ต้องเฝ้าระวังนำกัน
ยังอีกในจะข่าวทันเมื่อละนี่นั่น
ป้าน้ำคือท่วมแห้งน้ำขึ้นแห้งแล้วทุกคน น้ำขึ้นหลายแห้งหลายว่าเขาก็เริ่มแบบ เก็บเครื่องเก็บของอะไรแบบนี้ทุกคน
ยังดียังว่าเข้าเฮ็ดก็กันข่าวนั้นเนาะปีนั้นข่าวนั้นขึ้นลูกข่าวนั้นเอามาทางนั้นเลย
โอ้นั่นอ้าวเมื่อกี้เข้าไปเฮ็ดนั่นนั่นน่ะคุณหัวแล้วนี่ไม่ได้อ่ะอ๋อเมื่อกี้คุณยิงหัวนั่นนี่ไม่ได้อ่ะ
อ๋อ
ข่าวแล้วเนี่ยนั่น
เริ่มเข้าแล้วนี่นะ
เริ่มข่าวแล้วเนี่ยนั่น
ถ้าทางเส้นทางทางนั้นคือท่วมหมดแล้วเด้อทุกคน
เมื่อกี้เขาย่างยางไปยางมาเออแม่ก็มาเยี่ยวเยี่ยวลงมาโอ้
ที่ดังก็ที่ดังก็รับ
มาทุกคนทางนี้ท่วมเลยเลยทุกคนทางนี้นะทางนี้คือข่าวหวัดเฮือนล่ะสุดๆแล้วทุกคนไปดูเฮือนหลังนั้นเนาะน้ำเข้าหมดละนะทางนี้ก็เกี่ยมเนาะเริ่มเมียนเครื่องเมียนของขึ้นที่สูงหมดแล้วทุกคนปีนี้เป็นหนักหน่วงเลยทุกคนเด้อหนักหน่วงน้ำเนี่ยฝนตกหนักเลยแล้วก็หนักหน่วงหลาย ทุกคนเพิ่นก่อคอบนี่ก็บักสูงๆไงมันมีสามขั้นพุ่นนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ขึ้นจนฮอดอันหัวแล้วเนาะทุกคนฮอดหัวแล้วแม่ย่างไปทางนั้นบ่แม่ย่างไปทางนั้นบ่แต่ว่ายานยานนั้น
ยางไปเนื้อจะนี่มันอื้อคุณหัวแต่เมื่อกี้เขายางยางก็ได้แต่อย่าอย่ามันจาน
บ่บ่
อันไป
ย่างอ้อมไปทางเนินนี่แต่ว่ายานตอนมันขึ้นสูงมาดีมาพัน
เมื่อกี้ กี้เขาก็ยางไปยางมาให้ท่วมนี่นะเขาก็ยังยานก็ดูเขายังยางไปไปมามึง
ไป
เขาก็เริ่มโซกไซ
ยาน ทุกยาน เป็นทุกยานเป็นทุกไป
ไปทางเนื้อเอา
โรงแรมเคยจะทวงแล้วเนาะ เขาแล้วเนาะ
เนอะ
แค่ว่าโรงแรมเรานะ
นี่เมื่อกี้นั่นก็เฮ้คุณก็ดี
ปีทวงแล้วก็เลย
น้ำขึ้นสูงขนาดทุกคน
ปีนั้นก็แลกขนาดโอ้แลกขนาดออกไปนั่น
ตอนนั้นเขาบ่เห็น
เจ็ดออกปีน้องเห็น
เออ แม่นล่ะเขาก็ทางนั้น
สิบปีมีถือนึงมันเพิ่งเป็นอย่าง
แม่ว่าสิบปีจะมีเทื่อนึง
อืม มันเป็น
ปีนั้นก็พ้นแม่สามมือสามคืนกันเลย เขานั้นเลย
อ๋อขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วทุกคน
นี่ให้แต่ว่า
ออกแข่งแข่ง
เห็นว่าว่านี่
ว่ามัน เห็นว่ามันไม่กล้าคืน
ฝนบ่หยุดบ่เซาเนาะทุกคนเนาะ อืม
ก็มองกับผม
เพื่อนหลังนี่แม่นเฮ้ยบ่ได้ออกเข้าแล้วเนาะท่วมเม็ดเลยเหรอ ท่วมเม็ดแล้วนี่ ห้องหมอก็เริ่มท่วมแล้วบ่ขึ้นแล้วบ่
พ่อก็รู้ตัวแม่ทางแล้วเนาะแล้วเนาะ
อ้าน้ำขึ้นแห้งเนาะทุกคนมื้อนี้คือสิแม่นไฟสิบ่มาเฮาก็เลยสิต้องไปซอกซื้อถอกซื้อเทียนอันเด้อไว้เนาะอุปกรณ์เกียมหนีน้ำไว้ทุกคนเพราะว่าไฟฟ้าเดี๋ยวนี้ทั่วเมืองคือดับหมดแล้วเด้อทุกคน
เออเฮือนเอาเสียงนั่นก็ทั่วเม็ดนี่
เออ
ถ้าก็ไม่ได้อัดสมาธิในเฮ็ดอะไรทุกอย่าง คนโตที่มันได้
ทางนี้คือท่วมหมดแล้วทุกคน
เรื่องอะไรกันมา
ทุกคนทุกคนเดี๋ยวนี้เรากำลังย่างออกมาทางตลาดเด้อทุกคนเดี๋ยวเราจะไปซื้อเครื่องซื้ออันเด้อไว้ อ่าเกียมหอมไว้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าน้ำท่วมนี่เอออาจจะ ถ้าว่าท่วมหลายมื้อไฟก็อาจจะดับหลายมื้อเนาะทุกคนเนาะสิ่งที่จำเป็นก็คือเทียน เทียนแล้วก็ข้าวของเครื่องเสื้ออีกหลายอย่างเนาะทุกคนเนาะ เราต้อง อัปเดตสถานการณ์ไปนำกันเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้เราต้องไปซื้อ ข้าวซื้อน้ำปะไว้ก่อน เพราะว่าบ่ฮู้ว่าตอนค่ำตอนแลงนี่มันจะเป็นแนวเด้อเนาะทุกคนถ้าฝนตกลงหนักหลายขึ้นมันก็อาจจะน้ำขึ้นเพิ่มขึ้นอีกเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้ก็ ภายในตัวเมืองคือบ่มีสัญญาณแล้ว
เพื่อน
สัญญาณโทรศัพท์ก็คือถือว่าน้อย ถือว่า แบบเน็ตช้า แล้วก็ไฟฟ้าก็บ่มาเนาะทุกคน เดี๋ยวให้เบิ่งอีกทางนี้ก็ท่วมแล้วทุก เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กยางมาทางนี้เด้อทุกคนยางมาทางห้วยแก้ว น้องตุ๊กก็มาอัปเดตสถานการณ์ทางนี้ทางนี้ก็น้ำขึ้นแห้งเนาะเริ่มท่วมแล้วทุกคนเขาฮอนเฮือนเขาละ อันนี้คือน้ำแม่นเนาะทุกคน ทางนี้ก็ท่วมแล้วเด้อทุกคน นี่เริ่มท่วม น้ำท่วมเขาเฮือนเขาแล้วเนาะ เริ่มเขาเด้อเนาะ
เลย เดี๋ยวเพื่อหกขยัน
ทุกคนทางนี้ก็เริ่มท่วมแล้วเด้อนี่นะท่วมแท้ท่วมว่าเพียงก็ขาเราเบิ่งเบิ่งแต่สายน้ำทุกคน
เออ น้ำซ้ำกับอันนั้นเพียงเดียวแล้วนี่
เอ้ยเนาะสุดจะมาวางกล่องกันเลย นี่ ทุกคนพื้นพื้นที่ดินกับสายน้ำทอเดียวเลยแต่เดี๋ยวนี้เขาก็จะเริ่มมัน เขาก็เริ่มทยอยขนเครื่องออกแล้วเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็สิเริ่มเก็บคลิปเก็บอันเนอเก็บภาพแล้วก็สิเริ่มไปซื้อเครื่องซื้อเครื่องแล้วก็สิฝ่าเมื่อเฮือนเนาะทุกคนอาจจะบ่ได้อัปเดตให้ทุกคนเบิ่งแต่ก็เบิ่งตามตัวจริงเด้อทุกคนเด้อ อาจจะได้ เดี๋ยวนี้ตำรวจทหารเนี่ยก็เริ่มมาค้นเครื่องซอยพี่น้องแล้วเนาะทุกคน
แม่เหรอ ข้านั่งมากว่าเลยนะ
แม่ ตั้งเดี๋ยวเขาไปทางนี้ยางมาเฮือนเลยบ่
เออเพราะท่านนี่ก็
พี่ยังจะค้นเครื่องบ่
อ๋อกินยางป่ะนั่นมาหาผัวผัวกับผัวเผือก
อ๋อปะ เมื่อเมื่อน้ำขึ้นเฮงมาเนี่ยยานโอ อยู่บ่ได้ได้เขียวอัดคลิปแล้วเขียวเมื่อเฮือน ทุกคนทางนี้ก็เริ่มท่วมเลย ทางนี้ก็ท่วมแล้วเนี่ยคนก็เริ่มมาขนเครื่อง ย้ายเครื่องขึ้นที่สูง ทางนี้คือไปบ่ได้เลยทุกคนทางตลาดนี่
เย้ เพื่อนกันเองว่า
ว่าแล้วทุกคนอันอุทกภัยน้ำท่วมนี่ก็ในเรื่องก็อาจจะเฮ็ดให้ราคาสินค้ามันแพงขึ้นเนาะทุกคนเนาะเอามื้อนี้เฮาถือว่าเป็นมื้อเริ่มทำอิฐเนาะทุกคนเราต้องมาซื้อเครื่องซื้อของในมาไว้ เตรียมตัวไว้เนาะทุกคนบ่รู้ว่ามันสิมาเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนาะทุกคนแต่เดี๋ยวนี้น้ำขึ้นแห้งแห้งเนาะ น้ำคือเที่ยวแห้งขนาด
บอกตัวพี่เลย
เที่ยวแห้งขนาด ขึ้นได้ขึ้นว่าเริ่มท่วมเลย
ตาเรียกตัว
เริ่มย้ายเครื่องแล้ว
เป็นของนั่งเด็กได้เยอะ
ข้ามไปทางไหนวะ แค่ละ เอาภูละครแฮเลยสนะ อันนี้พลิกวิกฤตเธอเป็นโอกาสนะทุกคนนี่ ของแฮ ทุกคนแถวนี้คือน้ำท่วมมันแล้วเนาะทุกคนเนาะ น้ำขึ้นแห้งขนาดเนาะ
ก็เอาไปหัวกับ
ไปเดี๋ยวนี้เฮายางมือเฮือนทำไม
ไป เอา
มาเยอะละ ใช่ปะได้ละทางเนี้ย
อันนี้แต่เพิ่นยังซื้อ อันนี้ยังซื้ออันนั้น
ทุกคนน้ำนี่ขึ้นแห้งขนาดเดินท่วมเที่ยวขนาดนะทุกคน อันขนาดปูนที่แบบกันน้ำเลยนะยังสูงสูงแต่เดี๋ยวนี้มิดละทุกคนขึ้นหัวเทือนคนละเด้อ <laughs> มาอัปเดตข่าว <laughs> อัปเดตสถานการณ์ ทุกคนเส้นนี้ก็ไปบ่ได้แล้วเด้อทุกคน เพราะว่าน้ำท่วมแห้ง เส้นนี้คือบ่ได้แล้วไปบ่ได้แล้ว ตลาดก็ไปบ่ได้ละเมื่อ
ไปได้แล้ว ได้แล้ว
ทะลุมาทางนี้แล้วเนาะทุกคนทางโรงเรียนแล้วเนาะ ไม่ห้ามบอกขาไม่ทางเนื้อเหรอ น้ำคือว่าเทียวเทียวไว้
น้ำออกมาที่โรงเรียนนี่ เขาไปเขาทาง ไปทางเดินได้
น้ำทะลุทางนี้คือว่าเทียวเองไว้ไป ยาน อ้าวไฟฟ้ามา ไปเที่ยวเมื่อ
โค้มันน่ะ
ป้าทุกคน
โค้ไปนำทางนี่นะนำทาง
น้ำท่วมแห้ง ป้า ยามเจ้าคุ้มแน่นอนแห้งแท้
โค้ไปแบบ ไปนำทางได้ที่ดูโก้โก้
ก็จะว่า ยามมันประลุบคุ้มมันไปนำคูนั่น เขียวมาเฮือนเนาะทุกคนตลาดกับเขาบ่ได้ละ มันท่วมเอง นั่นนี่แหละทุกคนอ่าถึงว่าอยู่ซำเหนือจะอยู่สูงแต่ว่าถ้าฝนตกหนักติดต่อกันหลายมื้อจะเฮ็ดให้เป็นน้ำป่าเนาะน้ำป่าไหลไหลหลากมันก็จะขึ้นสูงแบบนี้แหละเวลามันมามันจะมา มาหลายบัดเดียวนะทุกคน คือเลิกแห้งนะเนี่ย กายหัวเขาเหรอ
เพียงหัวเขา
รถมา <laughs> แม่รถมา
รถมาเสร็จไปที่เด้อรถมา
ว้าอยากมาลุกลง โอ้ หัวรถจักรไม่ดับแน่นอน เขาเป็นคนเขื่องเลยทุกคน เป็นผู้ประสบภัยโดยถาวรมัน จากผู้เก็บข้าวเป็นผู้ประสบภัย <laughs> จากจากเป็นผู้ จากเป็นผู้เก็บข้าวเดี๋ยวนี้ก็เป็นผู้ประสบภัยคนหนึ่ง
มีแต่ป้าก็จะมวนแท้คืนนี้เนาะ
<laughs>
มีแต่ป้าก็
พี่วิกกี้เดี๋ยวเป็นโอกาสเนาะจับปลา โอ้ยตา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 ย
เขาเรียกมาไล่มาลูกมาเที่ยว
คนเครื่องเอาทุก ทุกคนปีนี้ถือว่าหนักแห้งเลยทุกคนเลยฝนเลย ได้รับเป็นประสบภัยน้ำท่วมถือว่าหนักแห้งขนาดซำเหนือยังท่วมเลยทุกคน เพราะว่าสุปีนี้น้ำท่วม น้ำท่วมวันอื่นน้ำท่วมน้ำท่วมแต่ว่าซำเหนือบ่ท่วมเด้อแต่ว่าปีนี้คือซำเหนือก็ท่วมทุกคน น้ำซ้ำขึ้นขึ้นหลายแห้งเนาะทุกคนเป็นตาย้านขนาดเบิ่งจาก เบิ่งจากน้ำหรอเที่ยวอีกเนาะทุกคนเนาะ ว้าว ทุกคนเดี๋ยวนี้เฮาก็ได้มาฮอดเฮือนแล้วเนาะแต่ฝนก็บ่มีอีทีทาว่าจิ อ่า เศร้าเลยเนาะทุกคนเนาะเฮาไปว่าจะไปซื้อเครื่องอุปกรณ์ต่างๆอยู่ตลาดแต่ว่าเดี๋ยวนี้ตลาดก็เข้าบ่ได้แล้วเด้อคือน้ำท่วมหนักแฮงเนาะคนน้ำเที่ยวแดก็เลยว่าตัดสินใจกันมาเฮือนเนาะทุกคนเนาะ มาเฮือนเดี๋ยวนี้ก็โทรหาเอื้อยโทรหาพี่น้องเบิ่งเพราะว่าเฮือนของพี่น้องน้องตุ๊กก็คืออยู่เกินน้ำท่วมนั่นเองเนาะอยู่เกินจุดที่แบบว่าน้ำสิขึ้นสูงเนาะทุกคนเดี๋ยวแต่เดี๋ยวนี้ยังติดต่อหาพี่น้องบ่ได้เนาะทุกคน ส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กก็ขออัปเดตสถานการณ์ประมาณนี้เด้อทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสาวลาวชำเหนือเด้อบ๊ายบาย